อ่ะ ต้อง test แล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวผม test ให้ดูเลย ตอนนี้จากโค้ดเรานะ condition ของเราคืออะไรครับ condition ของเราคือ ตอนนี้ธีมเนี่ยเป็น dark หรือไม่ ตอนนี้ที่เรามองเนี่ยเป็น dark หรือไม่ นะ ไม่ใช่ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่เขาจะต้องทำยังไงครับตัวนี้ มันไม่ใช่ dark มันเป็น light อยู่ ถ้าไม่ใช่ต้องมาทำอะไร condition ตรงนี้ถ้าไม่ใช่ dark ให้ไปทำตรง alternative alternative ตรงไหนเนาะนี่ตรงนี้ ถ้าไม่ใช่ dark ให้เปลี่ยนเป็น dark เนี่ยแค่นี้เองนะ นี่คือคำความหมายของโค้ดเนี่ยนะ ถ้าไม่ได้เป็น dark อยู่ให้เปลี่ยนเป็น dark ลองดูนะครับผมนะ ผมจะคลิก ตอนนี้ไม่ใช่เป็น dark แน่ๆนะ กดปุ๊บ นั่นเห็นไหมเป็น dark แล้ว แล้วถ้าผมคลิกอีกทีนะ มันจะเข้ามาทำงานอีกก็คืออะไร เนี่ยมันจะเข้ามาสู่คำถามเดิมว่า ตอนนี้ธีมเป็น dark หรือไม่นะครับ เป็น dark ไหมครับตัวนี้ครับ เป็น แสดงว่าเงื่อนไขเป็น condition เป็นจริง condition เป็นจริงจะต้องทำไง ก็เปลี่ยนให้มันเป็น light นะเป็นสว่าง ลองดูปึ๊บ เป็นไง เห็นไหมเนี่ย สับไปสับมาแค่นี้นะ ง่ายนะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ if else เนี่ย แต่มันเป็นรูปแบบ if else แบบ shorthand นะครับ แบบสั้นๆ แบบย่อๆ เนาะ เห็นไหม อันนี้เข้าใจนะ ตรงนี้นะครับผม อธิบายอีกทีนะ ในส่วนของก่อนเครื่องหมาย คำถามนี่เป็นเงื่อนไขในการที่จะให้โปรแกรมทำงานนะครับ ว่าเป็นจริงหรือเท็จ หลังเครื่องหมายคำถามเนี่ย ถ้ามันเป็นจริงให้มาทำงานในส่วนของ เงื่อนไขแรก ตัวนี้เราเรียกว่าเป็น consequence นะในภาษาอังกฤษนะ consequence ก็คือว่าให้ทำตรงนี้นะครับแปลเป็นง่ายๆ แต่ถ้าหลังเครื่องหมาย colon ตรงนี้ไป แสดงว่าเงื่อนไขตรงนี้เป็นเท็จ เป็นเท็จให้มาทำงานในส่วนนี้เราเรียกว่าเป็น alternative นะครับ ในส่วนท้ายสุดเนี่ย alternative ก็คือทางเลือกนะ ก็คือให้มาทำตรงนี้นะ ก็เหมือน if else เนาะแต่ว่ามันเราสามารถเขียนได้แค่หนึ่งบรรทัดแค่นั้นเองนะ โอเคเนาะทีนี้เหลืออะไรเอ่ยที่เรายัง ไม่ได้ทำ ตัวข้อความเนี่ยมันยังเป็นข้อความเดิมนะ สังเกตนะ เนี่ยเป็น light mode ใช่ไหมพอผมเป็น dark mode ปุ๊บข้อความเป็น light mode ไม่ยอมเปลี่ยนเป็น dark mode ตรงนี้ก็ต้องมาเปลี่ยนกันนิดนึงนะ เราใช้ รูปแบบเดิมได้ไหมแบบที่ทำเมื่อกี้คือ ใช้ ternary conditional operator ได้ไหมนะครับ โดยไม่ต้องเขียน if else ได้ไหมครับ ลองดูเลยนะ ใช้รูปแบบเดิมเลยเนี่ยตัวนี้ ผมทำให้ดูก่อนนะ เมื่อกี้ชื่ออะไรครับตัวสวิตช์ ชื่อ theme switch ใช่ไหม theme Theme switch ข้อความบนปุ่มของ ข้อความบนสวิตช์เราเรียกว่าเป็นตัว .text property .text นะถ้าข้อความตัวนี้นะจะใช้เงื่อนไขแล้วนะ theme switch .text เท่ากับ condition เนี่ยเหมือนตรงนี้เลยเปรียบเลยนะเนี่ย เงื่อนไข คือ เรามาดูซิว่าคืออะไร ตอนนี้เป็น light mode อยู่เนี่ยเราต้องพิมพ์ตัวนี้เข้าไปเงื่อนไขเป็น light mode หรือไม่ต้องถามโปรแกรมนี้ theme switch text เครื่องหมายเท่ากับ2ตัวนะเป็นการเปรียบเทียบนะ จากนั้นก็พิมพ์ว่าเป็น light หรือไม่นะครับ light mode นะตัวเล็กตัวใหญ่ต้องเหมือนกันนะตรงนี้นะระวังนะครับถ้าเราพิมพ์ตัว M เป็นตัวใหญ่เนี่ยมันจะหากันไม่เจอนะภาษา C# มันเป็น sensitive นะตัวเล็กตัวใหญ่ต้องเหมือนกันทั้งหมดนะโอเค เป็นตัวนี้ theme switch text เท่ากับ light mode หรือไม่ อันนี้เงื่อนไขเสร็จแล้วนะ condition เนี่ย เงื่อนไขเสร็จต่อด้วยเครื่องหมาย ternary ตัวเนี้ยเนี่ยเครื่องหมายคำถาม ถ้าเป็นจริง ให้ทำอะไรนะครับถ้าเป็นจริงให้ เปลี่ยนเป็น dark mode นะครับแค่นี้เองนะก็เปลี่ยนเป็น dark mode dark dark mode แต่ถ้าเป็นเท็จก็หลังเครื่องหมาย colon เนี่ยก็เป็น light mode เหมือนเดิม ผมจะ copy เลยนะเพื่อบางทีเราพิมพ์ผิดเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะเนี่ยแบบนี้ ตอนนี้ต้องพิมพ์ให้ถูกด้วยนะ light mode เห็นไหมครับเนี่ยตัวอย่างที่2ก็เหมือนกันกับตัวอย่างที่1นะ โดยอาศัยตัวนี้ condition เครื่องหมายเท่ากับ2ตัว ถ้า condition เงื่อนไขเป็นจริง นะให้มาทำตรงนี้ให้เปลี่ยนข้อความ text เป็น dark mode แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จนะให้เปลี่ยนข้อความ text เป็น ตรงนี้ light mode นะ dark light สลับกันไปสลับกันมา ลองดูเลยได้ว่ามันจะ work ไหมนะ test ตอนนี้เป็น light mode ข้อความก็ถูกต้อง ถ้าผมปิดสวิตช์ เขาจะต้องเป็น dark mode ใช่ไหมแล้วก็ข้อความต้องเป็น dark mode เช่นกันปึ๊บเห็นไหมถูกต้องนะ work นะ ถ้าเปิดสวิตช์ต้องเป็น light mode พร้อมกับ light theme ปิดสวิตช์ต้องเป็น dark mode พร้อมกับ dark theme อันนี้ก็ถือว่า work แล้วนะ เราเล่นดูเองเลยนะนี่นะ อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับ การใช้ตัว The Ternary Conditional Operator นะ เครื่องหมายตัวนี้เครื่องหมายคำถามนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะ เป็นการเขียน if else แบบย่อๆนะครับผม